Logo Design Idea ออกแบบโลโก้แนวสุขภาพด้วยโปรแกรม Adobe Illustrator สวัสดีครับ yura555 นะครับ อันนี้เป็นโลโก้ที่พี่ทำเป็นตัวอย่างไว้นะครับ พี่ก็จะ เลือกไปวางข้างนอกก่อนนะครับ อันนี้เพื่อเป็นแนวทางที่ว่าบางคนอาจจะอยากออกแบบโลโก้แนวสินค้าเพื่อสุขภาพนะครับ ขั้นแรกพี่ก็จะมาที่เครื่องมือ Pen Tool นะครับ มาเลือกสร้างเส้นหนึ่งเส้นนะครับ คลิกสร้างไปแบบนี้นะครับพี่ต้องการให้มันโค้งๆแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นพี่ก็ alternate ค้างไว้แล้วก็คลิกหนึ่งครั้งนะครับ คลิกตัดจุดไปนะครับ ตรงนี้ ก็มาคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็ ดึงโค้งๆแบบนี้ สักประมาณนี้นะครับ ได้ตรงนี้แล้วครับ เราก็ มาสั่งสีกันเลยนะครับ อันนี้พี่จะใช้สีกระเดียน ซึ่งเป็นสีแบบนี้ที่พี่ตั้งเอาไว้นะครับ จากนั้น พี่ก็ เลือกที่เครื่องมือ Reflect Tool นะครับ เลือกวัตถุแล้วก็ Alternate ค้างไว้ คลิกตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เลือก Vertical แบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกคำว่า Copy เราก็จะได้ อันนี้มาอีกหนึ่งอันนะครับ จากนั้นพี่ก็จะเลือกสร้างวงกลมนะครับ มาที่เครื่องมือ Ellipse Tool นะครับ กดชิปค้างไว้แล้วก็เลือกวาดวงกลม ดูขนาดให้มันเหมาะสมนะครับ ว่าเราจะต้องการแบบไหนนะครับ อันนี้พี่ต้องการแค่นี้นะครับ หลังจากนั้นก็มาที่เครื่องมือ Ellipse Tool อีกครั้งหนึ่งนะครับพี่จะเลือก Alternate ค้างไว้แล้วก็คลิกหนึ่งครั้งนะครับ เลือกสร้างวงกลมที่ 500 พิกเซลนะครับ 500 พิกเซล แล้วก็ความสูงก็ 500 พิกเซลนะครับ กด โอเคไปนะครับ สำหรับตรงนี้เราไม่เอาพื้นครับ แล้วก็ไปเลือกที่ None นะครับ เอาเส้นเป็นสีดำไปก่อนนะครับ เส้นพี่จะเลือกที่สักประมาณ 20 ครับ พี่จะใช้เส้นประนะครับ ก็คลิกคำว่ามาที่คำว่า stroke ตรงนี้นะครับ ถ้า stroke ไม่ได้อยู่ตรงนี้ก็มาที่คำว่า Windows นะครับ เลือกคำว่า stroke นะครับ ตรงนี้การจะทำเส้นประเราก็เลือก Dashed Line แบบนี้นะครับ จากนั้นตรงนี้พี่จะป้อนค่าเป็น 15 ครับ ตรงนี้จะป้อนค่าเป็น 20 คือความห่าง ของแต่ละจุดนะครับ ลองคลิกดูนะครับ อันนี้มันถี่ไปหน่อย พี่ก็จะ มาลดตรงนี้นะครับ ขอโทษทีครับ อันนี้ต้องเป็น 15 นะครับ เลือกการกระจายของจุดเป็นแบบ Align Dash ตรงนี้นะครับ สำหรับตรงนี้พี่จะขอเพิ่มเป็น 25 นะครับ จากนั้น ก็มาที่คำว่า Effect นะครับ Distort and Transform นะครับมาเลือก Transform เลยครับ ตรง Scale ตรงนี้ให้ป้อนตัวเลขไปที่ 82 นะครับ 82 Vertical ป้อนค่าตัวเลขไปที่ 149 นะครับ Move ตรงนี้เป็น 10 แล้วก็ Vertical จะป้อนค่าไปที่ 15 Angle นะครับ Angle ที่ 306 นะครับ ขั้นแรกเลยที่เข้ามาหน้าต่างนี้เราติ๊ก Preview ไว้ก่อนนะครับ ขอโทษที อันนี้พี่มาบอกทีหลังนะครับ เราติ๊ก Preview นะครับ เราก็จะเห็นว่าลักษณะของการหมุนเนี่ยมันหมุนลักษณะนี้นะครับ ถ้าเราพอใจเราก็คลิกโอเคออกไปนะครับสำหรับตรงนี้พี่ก็จะเลือกสีเป็นสีเขียวนี้นะครับ แล้วก็มาที่คำว่า Object นะครับ Arrange Send Back แบบนี้นะครับ แล้วเราก็เลือก วงกลมให้มันมาอยู่แบบนี้ ถ้าเราต้องการอันนี้พี่จะขอเลือก 3 อันนี้นะครับ แล้วก็เลือกทีละอันนะครับ กดอันนี้แล้วก็ กดชิปค้างไว้ กดอันนี้ กดอันนี้ แล้วก็พี่ต้องการขยายนะครับ พี่ก็ ชิปค้างไว้แล้วก็ดึงขยายนะครับ เพื่อให้มัน balance กับ วงกลมมันนะครับ พี่ก็จะขยายสักประมาณนี้นะครับ ครับ เรียบร้อยแล้วครับ Logo Design Idea ออกแบบโลโก้แนวสุขภาพ Adobe Illustrator นะครับ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับyura555 ด้วยนะครับ สวัสดี